สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันจันทร์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 20 พฤศจิกายน 2564 ดวงดีของคนเกิดวันจันทร์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ค่ะขอไพ่ให้กับดวงดีให้กับคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ดังนั้นดวงดีของคุณ
โชคดีที่ไปเกิด ในดวงดีเนาะ
ค่ะค่ะมันเป็นไพ่อาจจะไม่คือไพ่อาจจะความหมายมันอาจจะไม่ค่อยดี keyword มันก็คือความกังวลความหวาดระแวงแล้วก็ต้องหาที่พึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่มันอยู่ในไพ่ดวงดีนะคะ ก็โชคดีแล้วคุณก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณควรทำก็คือเมื่อไรก็ตามที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ การที่คุณอยู่กับที่ไว้เฉยๆนะคะ อย่าเพิ่งคิดที่จะต่อต้านหรือคิดที่จะลุกขึ้นสู้อะไรตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีและอยู่เฉยๆก่อน แล้วก็หาที่ปรึกษาที่ดีๆ ที่จะหาให้ความช่วยเหลือคุณได้นะคะ การหรือมันอาจจะหมายถึงว่าอาทิตย์นี้ถ้าเกิดมันมี ถ้าสมมติมันมีเรื่องเกี่ยวกับข้องกับงานอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรของคุณนะคะ ก็ทางที่ดีก็ ต้อง พยายามหาคนที่ปรึกษาที่จะสามารถให้ความช่วยเหลือคุณได้นะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงว่าบางทีเนี่ยงานที่คุณถูกมอบหมายให้ทำเนี่ยแล้วคุณไม่อยากทำเพราะภาพนี้มันเหมือนกับว่า ใครไม่อยากทำงานอะไรอะไรเงี้ยก็มักจะมาให้คุณทำซึ่งอันนั้นน่ะอาจจะเป็นโอกาสที่ดีของคุณ เพราะคุณอาจจะเมื่อคุณต้องทำงานแล้วไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจอ่ะปรากฏว่าการทำงานของคุณอ่ะมันได้ผลดีมันทำให้คนอื่นได้รู้ว่าคุณมีความสามารถทำงานได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะแบบทำได้สำเร็จด้วย ดังนั้นการที่ ถ้าได้รับมอบหมายงานอะไรมาเยอะแยะก็พยายามทำเอาไว้นะคะ อย่าเพิ่งไปแบบท้อถอยหรือว่า คือนอยอะไรมากมายนะคะ หาผู้ช่วยหาคนที่จะให้ความช่วยเหลือคุณอ่ะ แล้วก็งานการทั้งหลายมันก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วมันอาจจะนำมาซึ่งโชคดีของคุณในสัปดาห์นี้ก็ได้ค่ะ
อือฮึโอเคครับก็อาจจะมีความกังวลอยู่เนาะในสัปดาห์นี้แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าคุณน่าจะประสบความสำเร็จเพราะว่ามันขึ้นมาด้านดวงดีอะเนาะก็น่าจะทำได้เป็นอย่างดีนะครับระมัดระวังเอาไว้ก็เป็นด้านที่ดีนะครับทำอะไรอย่าประมาทก็จะทำให้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กิจการงานของคุณ ดำเนินไปได้ดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังจริงๆคนเกิดวันจันทร์นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ ดวงร้ายของคนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเนาะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะอันที่หนึ่งนะครับ อาจจะหมายถึงการเดินทางนะครับ ก็ไปไหนมาไหนระมัดระวังหน่อยนะครับ อาจจะออกไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซุกซนนะ บางคนนี่ทำตัวเหมือนเด็กๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เที่ยวเล่นนะครับ สัปดาห์นี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดมันค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วเนาะ แต่ว่าพวกเราก็ยังไม่ควรจะประมาทนะครับ ยังมีโอกาสที่จะมีการติดเชื้อกันได้อยู่นะครับ จำนวนตัวเลขลดลงแล้ว จำนวนผู้เสียชีวิตก็ลดลงนะครับ ก็ใจชื้นขึ้นมา แต่อยากให้มันตัวเลขของการสูญเสียชีวิตเป็นศูนย์เร็วๆจริงๆนะครับ ไม่อยากให้มีใครสูญเสียอีกเลยนะครับ ก็ยังคงต้องตั้งการ์ดที่สูงนะครับ คนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ดูเหมือนการเดินทาง การ เที่ยวเล่นอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะออกไปเที่ยว ออกไปสังสรรค์ หรือออกไปผจญภัยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณตั้งเป้าวางแผนไว้นะครับ ยังไงไปก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องระมัดระวังนะครับ แต่ถ้าคุณเลี่ยงได้นะครับ งดไปก่อนในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการดีนะครับ แต่ถ้ามีความจำเป็น เพราะมีภารกิจที่จะต้องไปจริงๆ ก็ระวังครับ เรารู้ก่อน เรารู้ล่วงหน้า เราก็หาทางป้องกันนะครับ เพิ่มมาตรการให้กับตัวเองเยอะๆ เช่นการใส่หน้ากากขอให้เคร่งครัดมากนะครับ ใส่สัก2ชั้นเลยน่าจะดีนะครับ เว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ฉีดแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ ใครจะว่าเราประสาทรับประทานก็ช่างมันนะครับ เพราะเรา ต้องห่วงตัวเราก่อนนะครับ ซึ่งการห่วงตัวเองเท่ากับห่วงผู้อื่นด้วยนะครับ คิดซะอย่างนั้นนะครับ ใครมาล้อเลียนอะไรคุณ คุณก็บอกไปว่าเป็นเพราะฉันห่วงเธอนะ ฉันที่ทำแบบนี้นะ ไม่ใช่เพราะว่าฉันกลัวอะไรนะ เราอะแมนๆไปก่อนว่าเราทำเพื่อผู้อื่นนะครับ ซึ่งมันเป็นจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากเรื่องพวกนี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็อาจจะหมายถึงลูกหลานเด็กเล็กในบ้านนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ที่บ้านมีเด็กๆนะครับ เด็กกำลังวัยซนน่ารักเชียวนะครับ แต่ความซนของเขาอาจจะสร้างปัญหานะครับ งั้นสัปดาห์นี้ดูแลใกล้ชิดหน่อยนะครับ อย่าให้ซนจนเกินไป อาจจะปีนป่าย หกล้มตีลังกาหรือทำข้าวของเสียหายสร้างปัญหาได้นะครับ ก็คอยดูแลเอาใจใส่ก็จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานั้นนะครับ หรืออาจจะหมายถึงคนที่มีกิจการเป็นของตัวเองนะครับ อาจจะมีลูกน้องบริวารนะครับ ก็ต้องระวังเอาใจใส่หน่อยนะครับ สัปดาห์นี้บริวารของคุณอาจจะสร้างปัญหาได้นะครับ ที่คุณคาดไม่ถึง งั้นคอยดูแลใส่ใจ เรียกมาคุย เรียกมาซักถาม หรือเข้าไปดูการทำงานของพวกเขาอย่างใกล้ชิดสักนิดนึงนะครับ จะได้ ไม่หลงหูหลงตาหรือมีช่องโหว่อะไรที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับจะได้ป้องกันทันท่วงทีนะครับบริวารในที่นี้อาจจะหมายถึงถ้าใครไม่กิจการใหญ่โตอะไรนะครับเป็นแค่มีบ้านแต่ว่ามี แม่บ้านนะครับ มีคนขับรถมีคนสวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็จัดเป็นบริวารนะครับก็เช่นกันนะครับคอยดูแลใส่ใจหน่อยนะครับสัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีปัญหาว่าอาจจะลาออกก็อาจจะหมายถึงเขา ทำงานอาจจะสะเพร่าหรือเลินเล่ออะไรได้นะก็ต้องคอยตรวจตราดูแลเอาใจใส่กันให้ดีนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องพวกนี้นะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับก็อาจจะหมายถึง คุณอาจจะมีโอกาสเจอใครนะที่เป็น สำหรับคนโสดนะครับอาจจะเคยเจอคู่ที่หรือคนที่น่าสนใจลักษณะอาจจะเป็นคนต่างวัยนะครับค่อนข้างเด็กๆนะครับแล้วก็ ดูมีเสน่ห์น่ารักเชียวนะครับช่างพูดช่างจานะครับแต่การเข้ามาแบบนี้ในสัปดาห์นี้อาจจะหมายความว่าเข้ามาแล้วมีปัญหานะครับเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาปล่อยให้รักแล้วก็จากไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับงั้นคนเกิดวันจันทร์ที่เป็นโสดอยู่ทำใจดีๆนะครับอย่าเพิ่งจริงจังอะไรมากนะครับถ้ามีเข้ามาก็เผื่อใจไว้หน่อยถ้าคุณสนใจนะแต่ทางที่ดีก็อย่าเพิ่งสนใจเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ประเดี๋ยวประดาว นะครับมาแล้วก็ไป นะครับไม่จีรังยั่งยืนแน่ๆนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็คงไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานแหละนะครับคอยดูแลบุตรหลานบริวารให้ดีแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าส่วนเรื่องสุขภาพน่าจะสดใสแข็งแรงดียังไม่น่ามีปัญหาใดๆนะครับก็แค่ที่เตือนไว้นะครับเดินทางไปไหนระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหน่อยแล้วกันเพราะว่าการเดินทางอาจจะสร้างปัญหานะครับไม่งั้นก็อาจจะระวังเรื่องของรถราการใช้ยานพาหนะอะไรต่างๆนะครับตรวจตราให้ดีนะครับจะได้ มั่นใจว่าไม่มีปัญหาระหว่างทางนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วคนเกิดวันจันทร์จะได้รับพรอะไรไปนะครับรับพรดีๆจากไพ่ไปด้วยแล้วกันนะครับ ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันจันทร์นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ เนื่องจากว่าปัญหาที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของการเดินทางนะครับไพ่ก็เลยขึ้นมาอวยพรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางก็ขอให้เดินทางไปไหนมีความราบรื่นปลอดภัยนะครับแล้วก็ประสบความ ราบรื่นนะครับเดินทางอย่างมีความสุขพร้อมกับ เดินทางกับผู้ร่วมทางที่มีความสุขไปด้วยกันนะครับก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์มีความสุขและก็โชคดีนะครับ